วันนี้พาไปชมยนตกรรมหรูหราระดับผู้บริหารในราคาสุดประหยัด มีให้ชม สอง คัน สอง รุ่นครับ คุ้มค่าสวยแค่ไหนไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ อุบลราชธานี วันนี้ผมนะฮะเป็นต่อพามาชมรถยนต์ที่ต้องบอกว่าหรูหรานะครับในระดับผู้บริหารนะครับ สมัยก่อนต้องบอกว่าใครที่ได้ขับรุ่นนี้อยู่นะครับ ต้องบอกว่า แม้เรียกว่าเป็นรถที่ ระดับผู้บริหารจริงๆนะครับ น่าใช้ออปชั่นเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันยังน่าใช้อยู่ไหม กระซิบนิดนึงครับ ประหยัดไปเยอะมากนะครับ ปัจจุบันเหลือราคาอยู่ สองแสน กว่าบาท ไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวพาชมคันแรกเลยก่อนดีกว่านะครับ สำหรับคันแรกนะเดี๋ยวผมเริ่มจากฝั่ง หน้าจอด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของ Honda Accord นะครับ Generation ที่เจ็ดนะฮะ จี เจ็ด นะครับ โมเดลนี้ก็ต้องบอกว่าหลายคนนะฮะคุ้นชื่อนะครับ บ้านเราก็เรียกว่าเป็นโฉมปลาวาฬนะครับ เรื่องของหน้าตานะครับที่บอกว่าคล้ายกับปลาวาฬเพชฌฆาตนี่เห็นไหมฮะหล่อเลยทีเดียวนะครับ ยังผมว่ายังดูทันสมัยนะฮะต้องบอกว่ายังดูทันสมัยยังดูร่วมสมัยอยู่ว่า ไม่เก่ามันคือโมเดลเนี้ยออกแบบมานานแล้วนะครับ เริ่ม โมเดลนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันสอง นะฮะผลิตตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึงปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ประมาณนี้นะครับ สองพันสอง เนี่ยเปิดตัวที่ยุโรปกับอเมริกานะครับ วางจำหน่ายที่ไทยก็ประมาณปี ศูนย์สาม นะครับ ปี สี่หก นะครับ ถ้าเป็นปีไทยก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือฮาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Accord Gen ที่ เจ็ด ตัวนี้นะครับผมด้วยหน้าตาอย่างที่บอกครับ หล่อนะครับหรูสมัยนั้นก็หรูสุดแล้วนะครับ แล้วออปชั่นยังไม่ธรรมดาอีกนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมถึง สอง รุ่น สอง คันวันนี้ คันแรกเนี่ยนะครับคันแรกผมพามาชมตัวท็อปสุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ คือสมัยก่อน Accord เปิดตัวรุ่นแรกก็จะมีเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ที่เปิดตัวในฝั่งของอเมริกาไปก่อนแล้วนะครับ นำเข้ามาถึงไทยนะ รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก เขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ เจ สามสิบ นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ เจ สามสิบ เนี่ยเขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับติดแก๊สนี่ทนมากนะครับ ปกติ Honda เองเนี่ยไม่ชอบแก๊สเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ค่อยชอบในเรื่องของแก๊สเท่าไหร่ วาล์วมีปัญหานู่นนั่นนี่ แต่นะครับในเครื่องของ จี เจ็ด นะครับไอ้ไม่ใช่ จี เจ็ด เจ สามสิบ ในตัว จี เจ็ด โมเดล จี เจ็ด เนี่ยก็คืออ่าเป็น วี หก นะครับผมเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้ทนมาก แล้วก็ ต้องบอกว่าใช้งานได้ดี smooth นะครับ ต้องบอกว่า smooth ทุกการใช้งานนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าโมเดลนี้หลักๆนะครับ ถ้าดูภายนอกก็จะดูในเรื่องของล้อแม็ก อันนี้ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมโรงงานขอบ สิบหก ลายของเขาจะเป็นลายคล้ายๆลายซี่ลวดเลยนะ <laughs> ลายเป็นซี่ก้านทีนะครับ ปัดเงานะฮะ อันนี้มัดผมปัดเงาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ยางใหม่เลยคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าด้วยโมเดลนะฮะของ ตัว ที่เป็นเครื่อง วี หก นะฮะเครื่อง สามพัน คือท็อปสุดแล้วนะครับสังเกตว่าเนี่ยผมมีให้เทียบเลยนะดูง่ายๆฝั่งนู้นนะฮะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างจะไม่มีนะครับแล้วตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะครับสมัยนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะเมื่อปี สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ย ถ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี่ดูเด่นเลยนะครับรถจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้ที่มองเห็นได้ชัดคือมีซันรูฟครับมีซันรูฟเห็นไหมความหล่อความหรูหราของรถสไตล์ยุโรปต้องมีซันรูฟนะครับสามารถที่จะ เปิดนะครับเปิดเพื่อเป็น moonroof นะครับดูเขาเรียกว่า ดูดูตอนกลางคืนให้ดู ดูตอนกลางวันก็ได้ให้ดูมีแสงเข้าไปในห้องห้องโดยสารนะครับหรือเราเปิดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเวลาที่เปิดแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยบ่งบอกว่า รถคันนี้เป็นรถหรูระดับผู้บริหารแล้วก็ระดับรถยุโรปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาเลยสำหรับคันนี้นะถามว่ายังน่าใช้อยู่ไหมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันหน่อยสำหรับ body ของเขานะฮะ body ของเขาตัว body เท่ากันนะฮะเครื่อง สามพัน กับเครื่องอ่า สองจุดสี่ ฝั่งนู้นเป็น สองจุดสี่ นะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งตัวท็อปเหมือนกัน สองจุดสี่ อี แอล แต่ดูคันนี้ก่อนนะครับใช่ไหมครับด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน วี หก นะครับเป็น วี เทค นะครับเป็นเครื่องยนต์ อ่า ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องบล็อกใหญ่สุดแล้วนะครับสำหรับ Honda รุ่นนี้นะครับใครที่ถามนะฮะถามว่าเอ๊ะตัวนี้ก็จะเปลืองน้ำมันหรือเปล่านะครับ การบริโภคน้ำมันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าโจทย์การใช้งานของรถกลุ่มนี้นะครับเมื่อสมัยนั้นไม่ใช่รถที่ประหยัดนะครับไม่ใช่รถที่เน้นการใช้งาน ขับไปทำงานใกล้ๆหรืออะไรไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นรถระดับผู้บริหารรถเดินทางรถที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ อัตราเร่งต้องมาไวนะครับแล้วก็วิ่งทางไกลเนี่ยต้อง ไปได้ทันการไปได้ตามใจที่เราอยากอยากจะขับอยากจะไปนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้โจทย์เขาจึงไม่ใช่ประหยัดน้ำมันแล้วทีนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้สมัยนั้นเขาก็นิยมกันนะครับต้องบอกว่า นิยมไปติดแก๊สนะครับต้องบอกนิยมกันติดแก๊สเพราะว่าถ้าไม่ติดแก๊สนี่อัตราการบริโภคน้ำมันถึงขนาดว่าประมาณ หกเจ็ด กิโลลิตรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสมัยนั้นราคาน้ำมันยังสูงอยู่นะครับแต่ปัจจุบันราคาน้ำมันก็ซอฟลงเยอะแล้วนะครับราคาน้ำมันเหลืออยู่ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับทุกวันนี้ก็สามารถที่ใช้น้ำมันอย่างเดียวได้แต่นะครับคันนี้ก็เป็นพลังงานทางเลือกสองอย่างนะครับ แก๊ส แอล พี จี ก็ได้นะครับหรือน้ำมันก็ได้นะครับเลือกใช้งานได้สองระบบแต่เดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้ติดแก๊ส สวยงามแล้วก็เป็นถังโดนัทนะบอกก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากุญแจแล้วเปิด นิดนึงนะครับโอเคตัวนี้นะครับกุญแจสามารถที่จะเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ด้วยนะครับมีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็กดแช่ตรง ปุ่มอีกข้างๆตรงนี้นะครับมีรูปฝาท้ายตรงนี้ขึ้นมานะครับสังเกตไหมครับ ห้องโดยสารด้านหลังขนาดใหญ่ ผมเห็นหลายรุ่นนะที่แบบเวลาที่เราเปิดเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับผมตัวนี้นะครับจะไม่ตั้งตรงเขาเรียกว่าไม่ตั้งตรง เก้าสิบองศาอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นประมาณเอียงๆประมาณอย่างนี้นะครับแล้วที่เวลาใส่ของใส่ของหรือใส่สัมภาระอะไรก็แล้วแต่มันจะดูขวางๆนิดนึงแต่ Accord นี่อย่างนี้เลยนะครับนะครับวางของวางอะไรนี่สะดวกนะครับสะดวกค่อนข้างที่จะสะดวกอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าด้านหลังเป็นติดแก๊สถามว่าแก๊สอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างล่างนะหลายคนคงรู้แล้วแหละว่าโดนัทจะวางอยู่แทนยางอะไหล่นะครับแต่อยากให้ชมนิดนึงว่าการวาง ถังโดนัท สวยงามคันนี้แล้วก็มาตรฐานแก๊สขนาดใหญ่นะครับผมมี ใบรับรองมีอะไรมีเว็บไซต์อะไรให้ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็ เครื่องมือแม่แรงเห็นไหมครับ แม่แรงยังอยู่ในบล็อกกล่องโฟมตรงนี้อยู่ครบเลยนะครับไม่เคยแกะสภาพดีมากสภาพดีมาก หลายคันนะที่เคยติดแก๊สหรือว่าแม้แต่ไม่ติดแก๊สก็แล้วแต่นะครับถ้ามีน้ำเข้าหรืออะไรเงี้ยนะครับที่ข้างหลังเนี่ยพวกนี้จะมีคราบเป็นสนิมหรือว่าอาจจะถูกกัดกร่อนด้วยน้ำนะฮะเห็นได้ชัดว่ารถจะมีร่องรอยการเขาเรียกว่าน้ำน้ำเข้าน้ำขังเข้ามานะครับแต่คันนี้เห็นไหมครับ <laughs> สวยเดิมจริงๆนะครับ อ่ะนะครับต้องบอกว่า สำหรับใครที่มองหารถยนต์ที่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าพวกนี้นะครับสามารถที่จะไม่ใช่แค่ขับหรูอย่างเดียวแล้วนะครับสามารถที่จะไปตกแต่งเพิ่มเติมหรือคุณอยากเอาไป ทำเป็นรถที่ขับสนุกขึ้นนะครับไปใส่ช่วงช่วงล่างใหม่ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเป็นรถซิ่งอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าราคาปัจจุบันถูกมากนะครับผมบอกราคาต้นคลิปไม่ใช่ต้นที่กลางคลิปก็ได้ <laughs> ผมบอกราคาคันนี้ก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับ Accord นะครับตัว วี หก สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับผมมีซันรูฟตัวท็อปสุดคันนี้นะครับบอกบอกตอนนี้เลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเมื่อกี้ผมไปขอราคาเจ้านายผมมาแล้ว สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไปเข้าไปดูด้านในกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับสังเกตว่านะครับในเรื่องของเบาะเห็นไหม จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วถ้านะฮะถ้าเป็นโมเดลปี สองพันสาม ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะถ้า สองพันสาม สองพันสี่ จะมีถ้าเป็นตัว อ่า สองจุดสี่ ธรรมดาจะไม่มี Cruise Control นะครับจะมีแค่ Multi Function พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับที่เป็นควบคุมเครื่องเล่นทั่วไปนะครับแต่ด้านขวาเนี่ยถ้าเป็นตัว วี หก เนี่ยจะมี Cruise Control มาให้แล้วนะครับแล้วก็สมัยนั้นนะต้องบอกว่าสมัยนั้นเรื่องของรถหรูต้องมีลายไม้นี่ถ้าเป็นรถหรูต้องมีแทรกด้วย ลายไม้ที่เป็นธรรมชาตินะครับเห็นชัดว่า Accord เขาให้รายละเอียดในเรื่องของลายไม้มาเยอะมากนะครับตั้งแต่แผงประตู ไปจนถึงพวงมาลัยนะครับทรงสี่ก้านตรงนี้แล้วก็คอนโซลกลางที่นะครับให้ความเป็นลายไม้มาตั้งแต่ช่องเก็บของแต่ช่องเก็บของขนาดใหญ่ตรงนี้ผมชอบนะนะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ยใส่จริงๆถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเขานิยมใช้เครื่องเล่นตัวเดิมนะฮะเพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบมาสวยงามแล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายแล้วเขาเอาจอมาใส่ตรงนี้ผมก็งงว่าเราจะดูจอยังไง <laughs> แต่บางทีก็ใส่เป็น preamp ใส่เป็นเครื่องเล่นอะไรเงี้ยนะครับจะจะใช้ง่ายจะใช้ง่ายเพราะเวลาเราเข้าเปลี่ยนเกียร์มันก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่บังแล้วนะครับก็ใช้ได้ใช้ได้คือถ้าไม่อยากเปลี่ยนนะแต่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับมีเบาะปรับไฟฟ้าซึ่งถ้าเป็นตัว สามพัน จริงๆดูฝั่งนี้ด้วยนะตัวนี้จะเป็นคู่หน้าแล้วนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็จะมีนะครับแล้วก็ที่สำคัญ แอร์แบ็กด้วยนะครับที่บอกไปแล้วว่าความปลอดภัยมาเต็มนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าพร้อมกับด้านข้างด้วยนะครับสังเกตว่าด้านข้างเบาะนะฮะจะมีสัญลักษณ์ ไซส์แล้วก็แอร์แบ็กอยู่ด้านข้างนะครับ ให้รู้ว่าคันนี้คือตัวท็อปสุดความปลอดภัยสูงสุดแล้วด้วยนะครับ อ่านะฮะนี่พวกคอนโซลคอนโซลที่เก็บของอะไรพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมช่อง ยู เอส บี เอ่อ power outlet นะครับที่ชาร์จ แล้วก็ ใส่แก้วนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใส่ของได้พอสมควรนะ ตัวล็อกเป็น สอง ชั้นนะครับ เป็น สอง ระบบนะฮะ จะมี สอง ชั้นแยกนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แยกใช้แบบนี้ได้ แล้วก็ใช้ ด้านในได้ เก็บของได้ดีฮะ ก็ใช้ด้านนั้นได้ทุกระบบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจอนะฮะ เครื่องเล่น ก็ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับนะ สมัยนั้นก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าฮือฮาเลย เพราะว่าหน้าจอเป็นแบบ อนาล็อก แต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมหมดเลยสำหรับ Accord นะครับ แล้วก็เรื่องของ Air เนี่ย Air เป็น Dual นี่เห็นไหมครับ เป็น Dual ก็คือควบคุม สอง ฝั่งนะครับ แยกอิสระได้ด้วย หรือปรับพร้อมกัน สอง ฝั่งได้ด้วยนะครับ เป็น Air ดิจิตอลแล้วเรียบร้อย ใช้งานง่ายครับ หน้าจอก็มีการทำงานประมาณนี้ ที่สำคัญคันนี้อยากให้ดูที่เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เริ่มจากคันที่สุดหล่อมาเลยนะนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องหน่อยนะครับ ย้ำอีกทีนะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เห็นเลขไหมครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร สี่แสนห้าหมื่นกิโลนะครับสำหรับรถยนต์ปี สองพันสาม นะครับ เฉลี่ยปีละไม่ถึงหมื่นกิโล นี่ต้องบอกงี้ดีกว่า เฉลี่ยปีละไม่ถึง หมื่นกิโล นั่นแสดงว่าการใช้งานของเขานะครับ ถึงจะติดแก๊สก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องบอกว่าใช้งานน้อยมากนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ มาตรวัดเรืองแสงตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติเราปิด กุญแจเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวผมลองปิดนิดนึงเห็นไหมฮะ จะค่อนข้างที่ดึงออกเนี่ยมืดเลยนะครับ แต่พอเราเสียบฟึบนะฮะนี่หน้าจอก็จะเรืองแสงมาความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทอีกนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูซันรูฟซันรูฟนี่ ความหล่อต้องอยู่ตรงนี้นะ อ่าซันรูฟจะอยู่นี้นะครับ นะครับ ปุ๊บปวดจะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ชึบ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นตัวยกด้านบนนะครับ ตัวนี้เรากดด้านล่างนะครับปื๊ด นะครับ นี่นี่มันต้องหล่ออย่างนี้ มันต้องมีอารมณ์ประมาณว่าเราขับรถรถกินลมชมวิวนะครับ แล้วก็หัวโผล่ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ไปได้ทั้งตัวนะ ถ้ายืนตรงนี้ก็สามารถที่จะขึ้นไปได้ทั้งตัวเลย ถือว่า กว้างนะครับ กว้างพอสมควรนะ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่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  โอเค โอเคไหม อ่า ตัวนี้สามารถยกได้ อ่า นะครับ เออ ดีดีดี นะครับ โอเค ถือว่า การใช้งานครบทุกฟังก์ชันอย่างนี้ดีกว่าครบทุกฟังก์ชันแล้วก็ตัวท็อปสุดอย่างที่บอกขับสนุกแน่นอนครับใครที่ ต้องการนะใครที่หาอยู่นะครับผมอยากได้รถไปขับหรูหราใช้ในงานประจำวันที่ประจำวันทุกวันนี้ได้หมดนะครับผมหรือจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ สำหรับอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะเป็นตัว เครื่อง เจ สามสิบ นะฮะ เจ สามสิบ ที่ทนแก๊สมากคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าแรงม้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตัวนี่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆนะสมัยนั้นก็ต้องโอ้ไม่ไม่มีใครแซงได้นะเอาง่ายๆนะนะครับเป็นไงครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากนะครับน้ำมันไม่เยิ้ม อะไหล่ทุกตัวทุกชิ้นสังเกตไหมครับเห็นไหมครับอยากให้ออยถ่ายรายละเอียดให้ชมว่านะครับเนี่ยเบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของหัวนงหัวน็อตทุกอย่างนะครับเห็นไหมครับฝาครอบเครื่องโหดูแบบ ดูบทไม่เหมือนรถสิบกว่าปีเอาง่ายๆนะครับ สังเกตว่าบล็อกเครื่องเต็มมาก <laughs> เต็มเต็มห้องเครื่องมากๆนะครับสำหรับ พระเอกของเราในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าสวยจริงๆคันนี้นะครับผม ใช้ใช้ได้เลยนะครับแผ่นกันความร้อน สติกเกอร์วอร์มินต่างๆ เอส อาร์ เอส ยู ครบนะฮะ เป็นตัวเลือกนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับให้ดูคันนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับ ในส่วนของ Honda Accord เป็นตัว จี เจ็ด ที่เป็น สามจุดศูนย์ วี หก นะครับผมลืมบอกไปเป็นรุ่นไม่กี่รุ่นนะสมัยนั้นที่ปรับพวงมาลัยเนี่ยคันนี้ปรับพวงมาลัย สูงต่ำเข้าออกได้นะครับมีจะมี ซี อาร์ วี นะฮะ ซี อาร์ วี เจนที่สามเนี่ยสามารถที่ทำได้ตัวนี้ก็ทำได้นะครับแล้วก็รุ่นนี้สามารถที่จะเปิดประตูได้กว้างมากกว้างมากจริงๆนะครับองศาการเปิดประตูนะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ ถือว่า เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับใน โมเดลที่ใครหลายๆคนมองหาอยู่นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ราคาค่าตัวของเจ้า Accord สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับมาดูคันที่สองสำหรับใครที่นะครับมองว่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์ใหญ่ไปนะครับผมออปชั่นบางตัวอย่าง สลูปอาจจะไม่ได้ใช้มาดูคันนี้กัน นะครับมาดูคันนี้กันสำหรับคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของรถคันนี้คือรถอุบลมือเดียวนะครับรถอุบลมือเดียวป้ายแดงแน่นอนเลยคันนี้นะครับผมผมไปดูหน้าเล่มมาแล้วนะครับถือว่ารถสวยเลยคันนี้นะครับผมสีดำเหมือนกันนะครับออปชั่นต่างๆเหมือนกันนะครับแตกต่างกันเรื่องของแอร์แบ็กนะครับเรื่องของอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็ตัวนี้ก็จะไม่ไม่มีเหมือนเหมือนฝั่งนู้นนะแล้วก็ล้อนะครับล้อที่ต่างกันนะครับลายของล้อแม็กตัวนี้จะเป็นลายห้าก้านนะครับผมตัวนี้ถ้าตามสเปคโรงงานเขาจะเป็น สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับ ให้ความนิ่มนวลแล้วก็ขอบ สิบหก เหมือนกันเลยนะครับกับตัวท็อป สังเกตว่าหน้าตาเขาเหมือนกัน <laughs> นะครับผมลายที่ต่างกันก็คือโคมไฟหน้าสังเกตไหมครับโคมไฟหน้าเขาจะต่างกันนิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็นโมเดล ปี สองพันสี่ นะครับปี สองพันสี่ ปีจะใหม่กว่าตัวนั้นปีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรอบคันกันหน่อยครับคันนี้ว่ามีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากุญแจไปด้วยดีกว่า นะครับ อ่ะ นะครับขยับมา ดู รอบคันกันหน่อยนะครับ คันนี้จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ ให้อ่ามีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ กะระยะแล้วก็มีกล้องนะฮะมีกล้องถอยให้นี่ไหมครับแสดงว่าคันนี้ใส่จอมาครับถึงจะมีกล้องนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้ติดแก๊สนะครับผมที่อุบลเซอร์วิสไปเรียบร้อยแต่ตัวนี้เป็นแก๊สเขาเรียกว่าถังแคปซูลนะครับถังแคปซูลเวลาที่ติดถังก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้แสดงว่าต้องมียางอะไหล่นะถ้าแบบนี้นะฮะมียางอะไหล่มีเครื่องมือครบนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ใช้งานจริงได้นะครับเก็บของช่องเก็บของก็อาจจะเล็กไปเพราะว่าต้องเผื่อพื้นที่ไว้ใส่ถังแก๊สแต่มียางอะไหล่มีเครื่องมือมีอะไรใช้งานได้ปกตินะครับดังนั้นตัวนี้จึง ไม่ใช่ปัญหาเวลาใช้งานนะครับตัวนี้ติดแก๊ส LPG เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็เป็นหัวฉีดเหมือนกันนะครับเป็นหัวฉีดเหมือนกัน ก็ความปลอดภัยมีแน่นอนนะครับเลือกใช้ระหว่างแก๊สหรือน้ำมันได้เลยนะครับผมความคุ้มค่าก็อย่างที่บอกครับ ปัจจุบันเอาบอกราคาอีกด้วย <laughs> บอกราคาด้วยในปี สองพันสี่ คันนี้เดี๋ยวนะ เอาราคาโปรโมชั่นไปเลยนะครับโปรโมชั่นรับปีใหม่ไปเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่ผมบอกนะครับประหยัดไปเยอะมากแสนกว่าบาทถ้าคุณไปเล่นรถ ปีใหม่ๆนะทุกวันนี้ก็จะได้รถเก๋งเล็กนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมิซูมิลาดหรือว่านิสสันมาร์ชอะไรพวกนี้นะนะครับในราคาแสนกว่าบาทอันนี้คือพูดถึงมือสองนะแต่ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ แสนกว่าบาทไม่มีแล้วแหละนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณคิดว่าเป็นคนที่หารถอยู่ไว้ใช้งานที่อยากได้เดินทางไกลหรือว่าตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันหรือสมัยก่อนอยากได้แต่ด้วยราคาที่มันเอื้อมไม่ค่อยถึงนะครับปัจจุบันเหลืออยู่แสนกว่าบาทความปลอดภัยยังอยู่ออปชั่นจัดเต็มยังอยู่ครับความสวยงามอย่างที่บอกสวยทั้งคู่เลยนะครับ เปิดตัวสมัยนั้นก็ล้านแปดนะฝั่งนู้นอันนี้ล้านห้านะครับสมัยนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมโอเค ดูรอบคันแล้วไปดูภายในความแตกต่างระหว่าง สองจุดสี่ อี แอล กับ สามจุดศูนย์ วี หก กันนะครับ บอกราคาอีกรอบนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ เสียบก็จะไฟขึ้นเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นถ้าไม่เสียบเลยก็อ่าเรียกว่าเป็นหน้าจอก็จะ มืดนะฮะก็จะมืดนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับพวงมาลัยที่แตกต่างกันก็คือไม่ใช่ทรงนะทรงพวงมาลัยทรงเดียวกันนะครับ แต่ไม่มี cruise control เห็นไหมครับ ไม่มี cruise control ดังนั้นตรงนี้ก็ แตกต่างกันแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ นะครับเห็นไหมครับคอนโซลคอนโซลก็คล้ายกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีจอเข้ามาใส่ตรงช่อง เก็บของเหมือนคันเมื่อกี้ไม่มีก็เป็นช่องเก็บของไปตัวนี้ก็เอาจอมาใส่นะครับเห็นบอกมีกล้องถอยก็ต้องมีจอนะครับ โอเคนะนะครับ Book service ครบเลยนะครับคันนี้คู่มือการใช้งานยังอยู่ครบเลยนะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ อ่ะตัวนี้มีแอร์แบ็กอ๋อ สองจุดสี่ มีแอร์แบ็กด้วยนะครับแอร์แบ็กคือคือสี่ใบนะครับ รอบคันเช่นเดียวกันนะสำหรับ ตัวนี้นะครับบอกไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับค่าตัวของ Honda Accord จี เจ็ด นะครับ สมัยนั้นต้องบอกว่า ใครที่ ดู รุ่นนี้อยู่นะครับคือจะมีคู่แข่งในตลาดก็จะมีตัว Camry นะ Camry เขาเรียกว่าเป็นโฉมผู้ว่าหรือว่าเป็นตัวอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าตัว อ่าตัวตัว ตัวปีศูนย์สามศูนย์สี่อ่ะที่เป็นทรงท้ายหงส์อ่ะเขาเรียกนะครับผมแล้วก็จะมี ปีศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดที่เปลี่ยนมาเป็นตัวโมเดลใหม่นะครับ Accord ก็ยังแข่งกันอยู่นะครับแต่ตัวเนี้ยสมัยนั้นขายดีมากต้องบอกงี้นะครับ โอเคนะนะครับในเครื่องยนต์ของ สองจุดสี่ นะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแล้วจะมาเพิ่มแรงม้าอีกสิบตัวในปี สองพันหก สองพันเจ็ด ที่เขาบอกว่าเป็นท้ายท้ายก้อนเดียวที่มันเป็นเหมือนท้ายเบนซ์นะครับตรงนั้นก็จะเพิ่มแรงม้ามาหน่อยนึงแต่ตรงนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมเป็น iVTEC นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเห็นไหมครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับเห็นไหมครับ เพนเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า หัวน็อตต่างๆนะครับจุดสี จุดแต้มสีอะไรหรือว่าการจุดยึดต่างๆไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่มองหารถนะครับไว้ใช้งานในช่วงปีใหม่นี้ก็แล้วแต่นะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับไม่อยากผ่อนไม่อยากเป็นหนี้ยาวสองคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับรถหรูในราคารถเก๋งเล็กเลยก็ว่าได้นะครับในราคาประหยัดอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะครับมีให้เลือกถึงสองคันนะครับสำหรับ สองจุดสี่ อี แอล แล้วก็ สามจุดศูนย์ วี หก นะครับผมคันนั้นค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ สองจุดสี่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสองตัวเลือกนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เป็นตัวเลือกในการพิจารณา ในช่วงปีใหม่นี้แล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากได้รถอะไรนะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยดีกว่านะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี Line ด้วยนะครับสามารถที่จะค้นหาเบอร์โทรใน ไอ ดี Line ได้เลยนะครับสอบถามได้ว่ารถรุ่นนี้ออกรถเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่อาชีพแบบนี้ออกรถได้ไหมนะครับผมหรืออยากได้รถอะไรทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกๆยอดไลค์แล้วก็ยอด Subscribe นะครับแสนกว่า sub แล้วนะครับผมเดี๋ยวมีรถอะไรที่น่าสนใจผมพามาชมอีกในคลิปต่อไปวันนี้นะครับผมกับทีมงานขอลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจพามาชมอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ